สวัสดีแฟนเพจแม่บัวน้องจ๊อบชารักต่างวัย น้องจ๊อบกำลังไปซื้อกับข้าวครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้น้องจ๊อบถึงตลาดแล้วครับ ไปซื้อของกินอร่อยๆ ดีกว่า มีตังค์อยู่ 60 บาทวันนี้ครับผม เดี๋ยวไปดูเลยครับ อันนี้ร้านข้าวมันไก่ครับผม
ต้มไก่ทอด
อันนี้ก็อีกร้านหนึ่งนะครับผม
ตรงไหนคะ
นี่ครับ
นี่เลยครับ อันนี้เนื้อมันเท่ากันนะ แต่ว่ากระดูก
อันนี้ครับ FC ดูนะครับ น่าอร่อยมากครับ
หมดเหลือนิดเดียว ข้าวหมกไก่ไหมคะ
ครับผม
เท่ากัน
อันนี้ปลานิลทอดนะครับผม FC ครับ นี่ครับ
เปียกทอด
คุณป้าก็ทอดอยู่คนเดียวนะครับ ยามตอนเช้ากับข้าวประมาณนี้นะครับผม อันนี้ขนมครกครับผม ถุงละ 20 บาทครับ อันนี้ที่น้องจ๊อบเคยมาซื้อกับข้าวกินประจำ ดูสิครับ FC ครับ เห็นไหมครับผม เนี่ยละ นี่กำลังต้มอยู่เลย นี่ครับ มันมีทุกราคานะครับผม
ขอบคุณนะคะ เลือกของนะ
ครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับข้าวเนี่ยน่าทานไหมครับผม ตอนนี้น้องจ๊อบมาถึงร้านน้ำเต้าหู้อีกแล้วนะครับผม FC ครับ นี่ครับ <laughs> อันนี้ครับ FC ครับ ปาท่องโก๋นะครับผม
เอา 10 บาท ไม่ใส่เครื่องนะคะ
นี่ครับ น่าทานไหมครับ FC ครับ เนี่ยน้องจ๊อบมาซื้อเนี่ยนะครับ น้องจ๊อบกำลังจะซื้อน้ำหมูด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย